สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เบสก็จะมาจัดกระเป๋าไปเที่ยวนะคะ เป็นกระเป๋าส่วนตัว ก็ซึ่งกระเป๋าล่างเนี่ยแม่เบสได้จัดเรียบร้อยแล้ว ก็เลยเดี๋ยววันนี้เบสจะมากระจัดกระเป๋าส่วนตัวไปเที่ยวนะคะ ซึ่งใบที่เบสเอาไปเที่ยวด้วยคือใบนี้ เป็นกระเป๋าเป้นะคะ เพราะว่าเผื่อ adventure นิดนึง <laughs> ก็จะเป็นเป้ใบนี้นะคะ Hello Kitty อันนี้เบสซื้อมาจากญี่ปุ่นนะสำหรับทริปนี้นะคะเบสก็จะไปเที่ยวฮ่องกงกับจีนนะคะ ก็ไปสามวันนะคะ ก็ของก็ไม่จำเป็นต้องเยอะมาก ก็เน้นแบบของที่จำเป็นนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าอะไรบ้างที่เบสจะเอาไปนะคะ จะเห็นกระเป๋าไหม อย่างแรกเลยนะคะ ก็เดินทางเนอะก็จำเป็นจะต้องมีเครื่องรางนิดนึงนะคะ ก็จะมียันกับ พระนะคะที่เบสห้อยคออยู่ประจำ ไม่ใช่ห้อยคอติดกระเป๋าอยู่ประจำนะคะ เป็นที่ห้อยคอ ก็เดี๋ยวใส่ไปในช่องหน้าเลยนะคะ อย่างต่อไปนะคะจำเป็นมากๆเลยนะคะ คือพาสปอร์ตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพาสปอร์ตของเบสนะ แล้วข้างในเนี่ยก็จะใส่บัตรประชาชนนะคะ กับ เอ ที เอ็ม ที่เป็นวีซ่าพัทนะคะ สามารถกดเงินได้ทั่วโลกนะคะ ก็จะเอาไปด้วยนะ แล้วก็จะมีสมุดบันทึกนะคะ เป็นสมุดบันทึกที่เบสใช้บันทึกว่าจะไปไหนบ้างนะ แผนที่อะไรต่างๆนะคะ เบสก็จะจดลงในนี้แล้วนะ แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะมีนามบัตรของเบสด้วยนะคะ เผื่อว่า ตกหายนะคะ ก็จะมีนามบัตรกับเบอร์โทรศัพท์อะไรพวกนี้ช่องทางการติดต่อนะคะ แล้วก็ปากกาเบสเอาเป็นปากกาน้ำเงินธรรมดาไปเลยนะคะ ไม่กล้าเอาปากกาสวยงามไปกลัวว่ามันจะไปตกหายที่นั่นแล้วจะเสียดายนะคะ ก็จะเป็นสมุดอันนี้ ใส่ไปช่องเดียวกับพาสปอร์ตเลยนะคะ อันต่อไปนะคะขาดไม่ได้จำเป็นมากๆคือกระเป๋าสตางค์เบสเคยบอกแล้วว่าเวลาเบสเดินทางไกลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเบสก็จะไม่เอากระเป๋าใบใหญ่ไปนะคะเพราะมันเกะกะเบสก็จะใช้เป็นกระเป๋าสตางค์ใบเล็กเท่านี้นะคะ ข้างในก็จะมีเงินดอลลาร์อยู่นะ ดอลลาร์ฮ่องกงนะคะแล้วก็จะมีเงินหยวนแยกกันเป็นสัดส่วนนะเงินหยวนจะอยู่ในซองเงินดอลลาร์ฮ่องกงก็จะอยู่ ข้างนอกนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะใช้ดอลลาร์ฮ่องกงมากกว่า ต่อไปนะคะก็จะเป็นเครื่องสำอาง เครื่องสำอางก็เบสก็จัดเสร็จแล้วนะ ก็จะมีพวกแป้งรองพื้น บี บี ครีมนะคะ มีอายไลเนอร์ แล้วก็จะมีลิปสติก แล้วก็จะมีหวีนะคะ ประมาณนี้ ก็จะอยู่ในซองพลาสติกแบบนี้นะคะ พร้อมที่จะเข้ากระเป๋าเรา เพราะว่าก็เดินทางก็อาจจะ ต้องเอาอะไรที่มันพกพาสะดวกนิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะก็จะมี power bank power bank ก็เอาขึ้นเครื่องได้นะ แต่ว่าเขาก็จะจำกัดไม่เกิน สองหมื่น แอมป์นะคะ อันนี้ของเบสก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย แอมป์นะคะ ก็พกไปด้วย แล้วก็มี power bank แล้วก็ต้องมีสายชาร์จนะคะ สายชาร์จเบสก็เอาไปเยอะมาก เพราะว่าอะไรมันจะมีสายชาร์จกล้องสองตัวนะคะ สายชาร์จโทรศัพท์สองเครื่อง ก็เลยต้องใส่ถุงใหญ่ไปแบบนี้เลยนะคะ ก็จะนี่จะมีที่ชาร์จ Samsung ที่ชาร์จ iPhone ที่ชาร์จกล้องฟุงฟิง แล้วก็ที่ชาร์จ GoPro นะคะ ไล่ลมก่อน ใส่เข้าไปนะคะ อันต่อไปนะคะ หูฟัง เอาไว้ทำอะไรก็ไม่ทราบ เอาไปเผื่อไว้ก่อนเผื่อต้องใช้นะคะ ไว้ช่องหน้า อันต่อไปนาฬิกา ก็เดี๋ยวค่อยไปปรับเวลาที่นู่นแล้วกัน แล้วก็จะมีกระดาษซับหน้ามันนะคะ อ่า นอกจากนี้ กระดาษทิชชู่คิดว่าก็น่าจะจำเป็นนะคะ ก็เอาไปด้วย ใส่เข้าไปในกระเป๋านะคะ ต่อไปก็จะเป็นหมวก หมวกก็ใบเดิมนะคะ Hello Kitty หมวกที่เพิ่งซื้อมาได้ไม่นานค่ะ ยังใหม่อยู่เลยสภาพไม่ค่อยได้ใส่นะคะ ก็เตรียมตัวกันแดดกันลมกันฝน กันแดดกันลมกันฝนกันได้ไหมไม่รู้แต่ว่าเอาไปก่อนนะ เพื่อความสวยงามในการถ่ายรูปนะคะ คิตตี้ของเบส แล้วก็อันต่อไปนะคะ กระบอกน้ำ เอากระบอกน้ำไปก็เผื่อน้ำแพงอะไรแบบนี้อาจจะแบบเติมน้ำฟรีแล้วก็สำหรับไปไหนเบสพกเฉพาะขวดสปอร์ตนะคะ จะไม่พกเก็บความเย็นเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหนักแล้วก็เวลาเราไปไหนอาจจะแบบพกพาลำบากก็เป็นขวดน้ำสปอร์ตเบาๆแล้วกันนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกล้องนะคะ กล้องที่เบสเอาไปด้วยก็จะมีฟุงฟิงนะคะ ที่เคยรีวิวไปแล้วนะ เอาไปเป็นถ่ายรูปที่นั่นนะคะ เดี๋ยวจะห้อยคอตอนเดินทางก็จะห้อยคอ แล้วก็อีกอันนึงนะคะจะเป็น GoPro GoPro Hero Plus แอล ซี ดี ของเบสนะคะ ก็จะใส่ไม้ monopod เอาไว้นะสำหรับยืดถ่ายนะคะ มันสามารถยืดได้ไกลมาก แล้วก็เลนส์กล้องเนี่ยคือกว้างมากเลย สวยงามชอบนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายแล้วนะที่รู้สึกจำเป็นที่ต้องพกไปด้วยคือโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็จะมีนี่ Samsung Galaxy Note สี่ นะคะ แล้วก็จะมี iPhone หก เอส ที่กำลังอัดคลิปอยู่ คือเบสเห็นใบที่เขาเขียนเขาห้ามเอา Note เจ็ด ขึ้นเครื่องนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็น Note สี่ ไม่เป็นไรเอาขึ้นได้นะคะ แล้วก็โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งก็ครบแล้วก็พร้อมเดินทางแล้วนะคะ ก็จะอยู่ในกระเป๋าของเบสแบบนี้เลยดูสิ ของเยอะมากเลยนะคะ ก็รกๆนิดนึงนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะหนักด้วย ไม่รู้หนักอะไรใส่อะไรไปเยอะแยะนะคะ แล้วก็ข้างหน้าก็จะมีพวกของเล็กๆน้อยๆ ก็จะได้แล้วนะคะ กระเป๋าเป้คิตตี้ของเบสก็พร้อมเดินทางนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้เบสต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ดูว่าเบสจะมารีวิวอะไรนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย